สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะ บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง วันนี้ประดมพาพี่น้องมาชม บ้านธีรนนท์ บ้านท่านดร.ธีรนนท์ค่ะ ธีรนนท์ ศรีชัย อดีตหัวหน้าหน่วยศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4ค่ะพี่น้อง เพิ่นเกษียณมาได้แล้ว5 ปีค่ะ ในคลิปในตอนที่1ประดมมา4 ปีขออภัยค่ะ5 ปีเด้อค่ะพี่น้องเกษียณมา5 ปีแล้ว ทบทวนในตอนที่1ค่ะ ตอนที่1ประดมผ้าชมบริเวณหน้าบ้าน ซึ่ง ตกแต่งไปด้วยน้ำตกจำลองขนาดใหญ่ค่ะ คลิปที่2ประดมพาพี่น้องมาชม
ตอน
บริเวณหลังบ้านค่ะ
นี่ต้นนี้มันงามนี่เอาไว้พี่
หลังบ้านว่าเพิ่นปลูกหยังแน่ค่ะ
หมอนซุ้มนี่หมอน
หมอนทอง
ซุ้มนั่นหลงลิ้นตัวนี้มูซันชิงนี่ต้น นี่มูซันชิง
ซื้อพันธุ์แม่นบ่อ่ะ
มูซันชิงชนะเลิศที่เขาขายกิโลละหมื่น หน่วยมัน นี่เขาว่า
ปลูกได้แล้วปีหนึ่ง
ปี2 เดือนแล้วมัน
ปีกว่า
เพราะว่าเดือนตุลาเนี่ยมาปลูก
โอ้เขาท่าเขาท่า มันเป็นดินภูเขาไฟบอกเขาเอิ้น สั่งมาโดยตรง
ตัวนี้หัวกับว่าปลูกมัน ป้ายมันหลังอยู่เนี่ยนี่แหละต้นใหญ่ซ้ำเนี่ยจะมาปลูกไหม ซุ้มนี่เฮ็ดเป็นงานวิจัยดอกเขาว่าเฮ็ดเป็น3ต้นแล้วมันสิดี มันสิผสมเกสรกันเดียวมันยังไม่ได้ข้อดอกก็สั่น
ตอนปลูกนี่ถมดินก้อนบ่จังปลูก
บ่แล้วผสมเอามาตั้งไว้แล้วเอาดินคูนต่อไปเอาออกจากเบ้าตัวนี้มันซื้อกับเบ้าไปกระก้าสัตว์มาน่ะรุ่นใหญ่
ตั้ง
นั่น จะกวาดดินใส่
โอ้
เอาหัวก็มีหัวพันธุ์
เลี้ยงว่าน้ำเดือน
ซื้อมาตัวใหญ่ซ้ำนี่บ่ได้ซื้อมาแต่น้อยๆ
นี่ค่ะเป็นการปลูกทุเรียนที่ภาคอีสาน ในพื้นที่ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี บางทีท่านดร.สน.ธีรนนท์ ศรีชัยค่ะ ปลูกอยู่สวนเพิ่น เป็นงานวิจัย ที่ทดลองปลูกทุเรียนต้นทุเรียน เป็นพื้นที่ราบค่ะ ก็เลยใส่วิธีการแนวนี้ ต้นกำลังงาม งัวกะเลี้ยง โอ้งัวพันธุ์เด้นี่
ผสมเอา
งัวพันธุ์
หัวเขาแล้วมาผสม ทำแยกเสื้อ
เอายามาฉีดเอายามาเสียมาฉีดเขา
แห้งแน่ เขาฉีดเขาบ่โลมันหล่นแล้วโจกเขาหมดโลโจกเขาเลย
ซื้อตัวใหญ่บ่ค่ะมาหรือซื้อตัว
ไงนี่น้อยตัวเดียวนะตัวนั้นยังน้อย
ตัวเท่าไหร่บ่นี่ตัว จังได๋
นะ แพงอยู่
แสนบ่
ถ้าเสมอมันลดมันเสียว่าอย่าง คอยลบแล้วครับว่าขายกันเนี่ยคอยลบ แล้วต้องผสมกับลูกมันอย่างเดียวจะกินผู้ลูก
ขยายพันธุ์ว่าซั่นซะ
กาว่าผสมแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วบัด ไม่ จังน้อยเนี่ยไฟเสียงสีหรือว่าร้านอาหารนี่ กันยุ่งมัน
บอกคำมากบ่ไฟโซลาร์เซลล์บ่
สวนทุเรียน
เนี่ยโซลาร์เซลล์บัด
สวนทุเรียนกับคอกงัว
เนี่ยก็ต้องหาหมกโบนี่แหละนะครับสี่
มากำลังสิปลูกหญ้าบัดนี้สิปลูกน้ำร่องทุเรียน นี่เดือนเนี่ยมันเริ่มมาเฮ้ยเนี่ยปีใหม่เนี่ยเขาก็จะเอามาไถ
รถเหยียบสายยางเลยถอยรถเลยนะเหยียบสายยาง
ไถก็สิปลูกหญ้า นะ
ชมบ่อปลา บ่อปลาบ่อปลา
คนละพันบ่เนี่ย ต้นเล็กต้นใหญ่ซื้อมาไม่เท่ากัน
บ่อปลา
มันพันนะ อย่างปลา เห็นไง ปลาเน้นปลาทุกปลา ปลาคาบ
ประดมจากบ้านพยุงวงศ์ผ้าพีผ้าน้องมาเบิงสวน
ปลาผสม
เกษตรพอเพียงตามศาสตร์พระราชาค่ะของท่านดร.ธีรนนท์ สน.ธีรนนท์ ศรีชัยค่ะใช้ชีวิตหลังเกษียณ
ได้พอเป็นนี้ครับ
คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่รับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอดค่ะพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
มีโมแกน
ซื้อพันธุ์แม่นบ่อ่ะ
โมแกนคือเลิศ เขาขาย
ปลูกได้แล้วปีหนึ่ง ปีกว่า เขาท่า มันเป็นดิน